สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ อยู่ในช่วง ชั่วโมงสุดท้ายของการทำงานของวันที่2นะคะ FC จ๋า เราก็จะมาดูความคืบหน้าเนาะความคืบหน้าของ หน้างานสระสายโท2เหนือ เนื้อที่เต็ม อยู่ที่ประมาณ4ไร่4ไร่ ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะนี่เดี๋ยวจะเพิ่งจะแพนกล้องให้ดูนะนี่ประมาณนี้ นี่ค่ะ ความยากง่ายของสระนี้ก็คือความยากง่ายเหรอความยากง่ายคือมีขี้เลนเยอะ ถ้าคลิปก่อนหน้านี้ท่านใดที่ติดตามเจ๊พึ่งอยู่เนาะจะเห็นว่าตอนที่หัวหน้าเอาเจ้าไข่ลานลงไปที่สระ นะคะที่ก้นสระเนาะ จะลึกมากพอสมควร ก็เสมอแท็กเลยแหละค่ะทุกคนค่ะเสมอแท็กเลยนะคะขี้เลนและความยากอีกอย่างหนึ่งคือ ดินฝั่งทางที่เราจะต้องเอาไปกลบไหลสระฝั่งทางที่มีตัวอาคารนะคะตัวอาคารเป็นหอประชุมนะ ส่วนนั้น มันจะไม่มีดินแข็งขึ้นไปโยนน่ะทุกคนค่ะมันน่าจะอาจจะยากตรงนั้นนะเพราะว่าลักษณะไปแล้วดูเหมือนจะต้องเอาดินขี้เลนเนี่ยออกสักแถวหรือเปล่าเนาะแล้วเราถึงค่อยเอาดินแห้งชั้นล่าง ขึ้นไปทำคันน่าจะประมาณนี้นะคะและตอนนี้ก็คือเข้าสู่วันที่2เต็มที่ของวันที่2แล้วนะคะชั่วโมงสุดท้ายแล้วก็หัวหน้ากับพี่ชายก็ เก็บเริ่มเก็บสระฝั่งถ้าเจ๊พึ่งยืนอย่างนี้ก็คือฝั่งขวามือเนาะฝั่งขวามือของเจ๊พึ่งก็ น่าจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง มาแล้วเนาะค่ะเนาะ หัวหน้าต้องโยนดินขึ้นไปเยอะมากเหมือนกันนะคะนี่น่ะเห็นไหมคะเยอะพอสมควรเลยแหละเพราะว่า ต้องดึงขอบตรงข้างอ่ะทุกคนค่ะ เนาะเดี๋ยวอันนี้คือพี่ชายดึงไว้นะคะแต่ดึงคร่าวๆนะยังไม่จบยังไม่ อันนี้นะคะเหลืออีกอยู่ เดี๋ยวนี่นะ นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเพิ่งพาชม นี่นะคะ หลักอยู่นี่นะเนี่ยหลักแดงอยู่นี่ หลักแดงอยู่นี่ก็เนี่ย เดี๋ยวหัวหน้าจะต้องเคลียร์ดินตรงชั้นแรกที่เอาขึ้นไปอ่ะดินชั้นแรกเนาะ แล้วก็จะยกดิน ดึงดินชั้นที่สองเนี่ยรอบสองขึ้นมาก็จะเอาไปไว้แทนที่ตัวที่ดึงเนี่ยค่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ ความยากง่ายก็คือตัวเจ้าน้องแคทก็คือ ตูดจะยาวกว่าเนาะตูดจะยาวกว่าเจ้า ZX แต่ แล้วก็แขนก็ยาวกว่าดังนั้นก็คือ พูดง่ายๆเหมือนเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะให้น้องแมวยักษ์ มายืนตรงนี้แล้วก็ดึง slope ไปแล้วทีนี้ตูดน้องก็จะได้ไม่ขูด กับกองดินด้วยแล้วก็ เราจะได้มีพื้นที่เหวี่ยงดินได้ด้วยนะเพราะว่าดินต้องขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยลักษณะดูไปคือดินจะต้องขึ้นมาเยอะเหมือนกัน ดีนะที่คอย ว่าจะเอาตังค์ให้ไง ก็เลยว่าเอ๊ะมาเห็นเฮียสาวมาก็เลยว่าเฮียสาวต้องมานะ
มากินละ
เสร็จแล้วนะเดี๋ยวนะเสร็จแล้วอ๋อเสร็จแล้วเฮียสาวมาอ่ะ เดี๋ยวทุกคนก็ ชมคลิปไปก่อนนะคะ โอ๊ยเฮียสาวยังไม่กลับหรอกเนาะ
ยัง
อยู่กับรถหนูเองเดี๋ยวคอยไปเอาให้ เอาลูกลังของเฮียสาวไปเทนะคะพอดีมี เพื่อนบ้านสั่งดินลูกรังก็เลยขอให้เฮียสาเอาไปเทให้ก็เลยเก็บตังค์มาแล้วแต่ยังไม่ได้ให้เฮียสา โอเค อ่ะเดี๋ยวให้หัวหน้า เราก็ดูหัวหน้าทำงานไปก่อนนะคะชั่วโมงสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็4 โมงเย็นแล้วเหลืออีก1 ชั่วโมง สำหรับหน้างานของเราเนาะ โอ้โหถ้ามองตรงมุมนี้นะคะ สระลูกนี้ถือว่าใหญ่มากเลยนะ FC จ๋านี่น่ะ เดี๋ยวนะ จะมาอยู่จากตรงนี้ แล้วก็อ้อมไปเลย นี่ ใหญ่อยู่ค่ะทุกคนค่ะใหญ่มากเลยแหละ เฮียสาเขามาแล้วค่ะ เฮียสาว่ามาจากธุระ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ หัวหน้าจร๊ยและทีมงานเนาะและก็เป็นกำลังใจให้เจ๊พึ่งด้วย นี่ เวอร์วังนะจ๊ะ เฮียสาระวังนะ <laughs> เขาอยู่สูงกว่านะเฮียสานะอ๋อ กะไว้แล้วว่าแขนยังไงก็ไม่ถึงผมหรอก <laughs> เฮียสาเขาจะว่าอย่างเงี้ยแขนหัวหน้าไม่ถึงผมหรอกอะ โอ้ต้องโยนดินไปใกล้ๆรั้วของป่าเย้ยเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ โอ้รั้วกินได้นะคะบ้านของป่าเย้ยก็คือรั้วกินได้อะ สุดจัดจริงๆค่ะยอมรับในความเป็น เขาเรียกว่าอะไรคุณตาเนาะ ส่วนทางด้านพี่สมชายก็เวียงเหมือนกัน แต่ปุ้งกีเล็กก็จะใช้เวลาช้า ช้าหน่อย เนาะส่วนเจ้าไข่ลานก็คือจ้วกเอาจ้วกเอาเลย นี่จ้วกแบบเต็มเต็ม เต็มไม้เต็มมือเลยแหละ2 วันได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันเนาะ FC ว่าไหมคะเนาะ ถือว่าเยอะอยู่ ดูอะ เพราะว่าร่องนี้เท่ากับว่า ถ้าพรุ่งนี้หัวหน้ามาดึงฝั่งทางนี้ เขาโครงมันก็คืออย่างน้อยเราก็เหลืออีกแค่3 มุม เหลืออีก3 มุมอย่างน้อยมุมที่4ฝั่งนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ ใช้เวลาไปแล้ว2 วัน ทำงานได้เร็วนะหัวหน้าจร๊ยเนี่ย เนาะ คอยดูว่าวันไหนจะได้เรียกรถหกล้อมาวิ่งดินเนาะทุกคนค่ะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเฮียส่งสัญญาณว่าอะไรหรืออาจจะส่งบอกกับหัวหน้าจร๊ยแต่เจ๊พึ่งยังไม่รู้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คง เดี๋ยวก็คงจะต้องได้เรียกหกล้อใช้อ่ะค่ะ แต่วันไหนเดี๋ยวคอยเฮียส่งสัญญาณแล้วกันเนาะ แล้วเจ๊พึ่งก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกัน เฮียสายยืนใกล้นี่ระวังนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่ะไปแล้ว เจ้าไข่ลานไปช่วยแล้ว หรือเปล่าเอ่ย โอ้ ทดสอบดึงเลยเหรอ โอ้โห จวกเยอะเหมือนกันนะคะ ปาด เอาไปอีกลึกค่ะทุกคนค่ะ อีกลึกมากเลยแหละ โอ้โห ไปแล้ว แบบไหนเนาะหัวหน้าจร๊ยอ่ะโอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนาะแล้วเราค่อยเจอกันในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะมาอัปเดตให้ FC ได้เห็นการทำงานของหัวหน้าจร๊ยเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วค่อยเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ